ค่ะ ไทยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าไปเที่ยวหลายที่เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่จะเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวแล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านได้ไปท่องเที่ยวอย่างมีความสุขปลอดภัย แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย
ค่ะ
ถ้าหากใครมีคนละครึ่งพลัสก็เอาไปใช้กันด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะคะ ทีนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาปิดท้ายเรื่องของผักชีกันหน่อยนะคะ ผักชีเชื่อว่าหลายคนก็คงจะ เขาเรียกว่ามีติดครัวทุกคนนั่นแหละนะคะ เพราะว่าใช้ในการประกอบอาหารได้หลายอย่างมาก ล่าสุดตอนนี้นะคะ ก็จะมีการตรึงราคาเรื่องของผักชีเอาไว้ เพราะว่าอยู่ในช่วงของการผลิตเรื่องของปลายฝนนั่นเองนะคะ ก็ในเรื่องนี้นะคะ มีการตรึงราคาผักชีเรื่องของปลายฤดูฝนด้วย แล้วก็เร่งที่จะกระจายผลผลิตจากแหล่งอื่นเข้ามาทดแทน ซึ่งก็คาดว่าจะลดลงในสัปดาห์หน้านี้นะคะ โดยนายวิทยากร มณีเนตร อธิบดีกรมการค้าภายใน ท่านบอกว่ากรมการค้าภายใน ได้มีการติดตามสถานการณ์การจำหน่ายผักในตลาดในช่วงปลายฤดูฝน ก็พบว่าผักชีเป็นผักที่มีราคาจำหน่ายที่ปรับตัวสูงขึ้นกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยราคาผักชีเกรดดีที่มีความสมบูรณ์เฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ 250 บาท ซึ่งก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่เฉลี่ยอยู่ที่ราวๆ กิโลกรัมละ 130 บาท ในขณะที่ผักชีเกรดรอง ซึ่งก็ได้รับความนิยมบางส่วนนะคะ จากฝนตก ซึ่งก็ยังมีจำหน่ายในตลาดอยู่ที่ราคา 130 บาทต่อกิโลกรัม โดยกรมการค้าภายในได้เร่งดำเนินการสานความร่วมมือกับทางสมาคมกลางการค้าสินค้าเกษตรไทย แล้วก็ภาคเอกชน เพื่อกระจายผลผลิตจากแหล่งปลูกอื่นเข้ามาทดแทนในตลาด และลดความตึงตัวของราคา ซึ่งก็คาดว่าภายในสัปดาห์หน้า เมื่อผลผลิตจากแหล่งใหม่ทยอยออกสู่ตลาด ราคาเรื่องของผักชีก็จะปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ นี่ก็คือถ้าใครไปตลาดก็จะเห็นผักชีนะคะ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนเองก็ได้ไปเดินตลาดเหมือนกัน ก็รู้สึกว่า เอ้ย ทำไมผักชีราคาสูงขึ้นนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของสาเหตุของการปรับราคาขึ้นนะคะ ในเรื่องของผักในช่วงนี้มาจากหลายปัจจัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาวะน้ำท่วมในพื้นที่เพาะปลูก ที่ทำให้ผักบางส่วนได้รับความเสียหาย รวมถึงสภาพอากาศที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกษตรกรค่ะไม่สามารถเตรียมแปลงเพาะปลูกใหม่ได้ทัน อีกทั้งผักชีอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยว ถูกฝนชุกค่ะ ทำให้ใบช้ำหรือว่าเน่า ต้องมีการคัดมากขึ้น ส่งผลให้ผักชีที่มีคุณภาพดีเนี่ยปริมาณลดลง ราคาจึงต้องมีการปรับสูงขึ้นตามคุณภาพของสินค้า ส่วนสำหรับพื้นที่ภาคใต้ค่ะ ที่ไม่ใช่แหล่งปลูกหลักค่ะ ต้องขนส่งผักชีจากภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปจำหน่าย ทำให้ใช้เวลาในการขนส่งนานขึ้น ประกอบกับผักชีเป็นผักที่เน่าเสียง่าย จึงเกิดการสูญเสียระหว่างทางบางส่วน ส่งผลให้ผักชีที่มีเกรดสมบูรณ์เนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นกว่าปกตินั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้เองนะคะ ทางกรมการค้าภายในก็ไม่ได้นิ่งนอนใจต่อสถานการณ์ดังกล่าว ได้มีการเร่งประสานความร่วมมือกับทางสมาคมตลาดกลางการค้าสินค้าเกษตรไทย รวมทั้งผู้ประกอบการค้าส่งค้าปลีก แล้วก็เครือข่ายสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ เพื่อบริหารจัดการผลผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาด โดยเฉพาะการนำผักชีจากแหล่งเพาะปลูกอื่น ที่ไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะ อย่างเช่น จังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ ลพบุรี แล้วก็จังหวัดสระบุรีนั่นเองนะคะ เข้ามาทดแทนในตลาดเพื่อที่จะรักษาเรื่องของเสถียรภาพด้านราคา และบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ก็จังหวัดไหนที่อาจจะได้รับผลกระทบนะคะ น้ำท่วมแบบเนี้ย ก็อาจจะยังไม่นำเข้า หรือว่าอาจจะช่วยในเรื่องของการเยียวยาก่อน แต่ว่าเรื่องของผักชีเนี่ยหรือผักต่างๆ ก็อาจจะเอามาจากจังหวัดที่ไม่ได้รับผลกระทบนะแต่ว่าบางทีถ้าไม่ได้รับผลกระทบเรื่องของน้ำท่วม
ใช่ค่ะ
ก็จะมีภาวะชายแดนอีก
นะคะ ก็ตรงนี้ก็เห็นใจกับทั้งผู้ที่เป็นเกษตรกรในการที่ปลูกด้วย แล้วก็เข้าใจในส่วนของผู้บริโภคด้วย ตรงนี้เราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น รวมถึงเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็ต้องมีการติดตามในเรื่องนี้ต่อไป เพราะว่ามันคงไม่ได้เป็นตลอดนะคะ มันก็เป็นแค่บางช่วงเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าส่วนสำคัญตอนนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะได้รักษาสุขภาพกันหน่อยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นลงนะคะ รวมถึงมีฝนประปรายในบางพื้นที่ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพื่อที่เรา